สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ CJ แล้วครับ
CJ ครับ เปลี่ยนค่ายบ้างเนาะ ของกินแปลกๆเยอะมาก
ของกินแปลกเราอะดิ
แปลกเราอะเลยก็คือเราไม่เคยกินน่ะ และคนในช่องเราก็คงไม่น่า ก็คือดูแล้วเราก็เป็นของใหม่
<laughs>
อันคุณดูนี่ ขนมปังมะพร้าวลาวา
โอ้หากินยาก
หากินเคยกินไหมล่ะ
ไม่เคย ร้านนี้อะไรฮะ
แต่คุณดูนี่ ขนมปังชาไทยลาวา
โอ้โห นี่มีลูกเกดด้วย
แพนเค้กฝอยทองเฮ้ยเอาอันล่างๆก่อน
เออ
เอาบนเดี๋ยวมันติดขี้มือ
อ๋อ
นี่ ต้องลองนั่งนะ CJ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจบานอฟฟี่
อันนี้คืออะไรฮะ บานอฟฟี่
บานอฟฟี่บานอฟฟี่เว้ย อ่ะดูนี่อะไร
เค้กสตรอเบอรี่
เค้กสตรอเบอรี่
เฮ้ย ยังอันนี้ยัง
นี่เขาฮิตกันมากเลยนะใน TikTok อ่ะ
โอ้โห เราก็ทำได้
โอ้แล้วช่องเพิ่งทำไป
<laughs>
ของเราอร่อยด้วย นี่มึงดู เหลืออันเดียวด้วยแสดงว่าขายดีจัง
ของขาดสต็อกไง
นี่ไส้ครีมขนมปัง
แสดงว่าขายดีนะ
เนาะเหลืออันเดียวไว้อะ
จบ
แพ็กเกจมันดูดีนะ
แล้วเขากินได้เลยปะ
โชคอนันต์กินได้เลยกรอกใส่ปากเลย เฮ้ย เอาไหม
วุ้นมะพร้าวน้ำหอมเอาได้
โอเค พอแล้ว
เดี๋ยวตังค์หมด
เดี๋ยวกลับบ้านไปกินกันทุกคนไป13 ขนม CJ
ขนมอะไรวะ
หยิบ CJ มาเพราะว่ามีคนในคอมเมนต์บอกว่าไป CJ บ้าง วันนี้ก็มา CJ แล้ว แล้วก็หยิบมา 13 อย่างที่รู้สึกว่าเป็นขนมที่น่ากิน แล้วก็ดูแบบว่า เฮ้ย ดูพรีเมียมที่สุดใน CJ แล้วอะ
จัดไปทั้งหมด 500 กว่าบาทครับวันนี้
โอ้500 กว่าบาทนะฮะ มาอย่างแรกก็เป็นขนมปังชาไทยลาวานะ เอาใจพี่ CJ บ้างนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเสียใจร้องไห้กันไป ข้างล่างเป็นแบบ ขนมปังแบบน่าจะเป็นขนมปังนุ่มๆนะใช่ไหมแล้วก็ราดด้วยซอสชาไทย
คือน้ำลายเลยครับเนี่ย
กลิ่นชาไทยแบบตีแรงมากแล้วก็กลิ่นหอม
กลิ่นหอมไหม
ขอลองชิมตัวครีมก่อนอุ้ยแต่ว่าซอสเขาให้มาก็
เป็นยังไงบ้างครับ
อีกเข้มข้น
เออ
คุณลองชิมซอสของแบรนด์อะไรวะแป๊บนึงนะ ของอะไรวะ มารุนี่ของแบรนด์นี้ดู ชื่อด้วย
โหน่าเกลียดมากครับ
มันติดไปแล้วอ่ะ มันติดไปแล้วไง
โอ้หนึ่งสี่เหลี่ยมจิ้มไปเลยเนาะ
จิ้มไปเลย
โห
อุ
ย้
ย
เนี่ย
ซัดเลยนะ
เออไป
อยากกินมาก
บอกเลยว่า เน้นเน้นช่ำๆ
อร่อยมากฉ่ำตัวขนมปังไม่แห้งจุยซี่
จริงตัวซอสนี่คือเข้มข้นถึงใจ
ชาไทยแน่นอน
ทำถูก
ถูกต้องขออีกคำหนึ่งแล้วกัน
ขอด้วย
ขออีกคำหนึ่งเถอะ
โอ้โห อารมณ์ดี
มีความสุขเมื่อกี้ยังซึมคุณอยู่
เมื่อกี้หงุดหงิด
เอาไปเลยฮะตัวนี้ผมให้10
10 เต็ม 10เลยครับตัวนี้
เต็ม10 ครับผมโคตรเจ๋งคือกูให้ถ้าเป็นครูกูให้10คะแนน
เออ
ต่อไปอันดับ2เลย
ครับ
น้ำล้างคอหน่อย
เออสะ
นี่มันสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อน เป็นของน้องตาอินจินนี่นะครับผมของทาง CJ เขาคงฝากขายเอาไว้
อืม ก็ถือว่าได้กินธัญพืช
มีธัญพืชด้วยเหรออ๋อมีข้าวโพดโอ้โห่
ใช
โอ้เขาซีนมาอย่างดี ข้างล่างเป็นไง โอ้ โหน่ากินเนาะ
เออ
ตัวนี้ผมขอก่อนแล้วกันนะ
อืมเต็มจอ
ติดคอเลย
เฮ้อ
อร่อย
อร่อย
เหมือนเป็นมะพร้าว อ่อนอ่ะ
อื
โอ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะมันแบบหวานน้อยอ่ะกำลังดีอ่ะ
ม สูตรโบราณปะเนี่ย
น่าจะยุคอากงเหรอ
อืม อารมณ์ดีไหมครับ
อารมณ์ดีโดนน้ำตาลไป
ครับ
เต็ม10เท่าไหร่ตัวนี้
เต็ม10ให้10เลย
อร่อยมากเป็นกำลังกินอ่ะราคามันคง15
อืม
บาท20 บาทอ่ะ
ใช่
อร่อยอร่อยตัวนี้
ถือว่าทำออกมาได้ดี
อร่อยไม่น่าเกลียดเลยงั้นไปต่อนะวันนี้โอ้มาผ่านมา2อัน
อืม
CJ ก็ทำได้ดีเว้ย
นะ
มินิแพนเค้กฝอยทองนี่ของ CJ นะยี่ห้ออะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งเอาทุกยี่ห้อมารวมใน CJ หมดเลยมั้งเนี่ย
อืม
พวกนี้ไม่รู้มีในอะไร
เซเว่นไหมเนาะ
ใช่ใช่ อุ้ยมีลูกเกดด้วยนะคุณชอบกินลูกเกดไหมเหรอ
ไม่ชอบแต่กินได้โอ้โหทำไมมันดูแบบโคตรหนาเลยนะคนละครึ่งไหมคุณชอบนี่
ว่าขนมปังเลยแห้งๆ โอ้ผมชอบฝอยทอง
ชอบฝอยทองเหรอ
ใช่
ฝอยทองมันใส่มะลินี่
โอ้ฝอย
ใช่ไหมกลิ่นมะลิ
ผมชอบไอ้นี่ผมชอบก้าวสุภัตตา
ฮะ
ก้าวสุภัตตา
ก้าวสุภัตตา
ก้าวฮอร์โมน
อ๋อชื่อก็ผิดสุภัตตา
<laughs>
กลิ่นนี่คือฝอยทองเลย
กินฝอยทองมันหวานเลยไป
เออ อืม
โอ้ยอร่อยแล้วอ่ะ
ตายตัวแป้งเขาไม่แห้งนะตัวแป้งเขาจะมีความชื้นเนี่ย
มีความชื้นหน่อย
อืม
แล้วตัวครีมข้างในเป็นเหมือนแบบพวกครีมแบบขนมเบื้องอ่ะใช่
เออใช่เหมือนกินขนมเบื้องด้วย
ไปคำหนึ่งแรกผมลองทำคำหนึ่งแรกนะ
เมื่อสักครู่นี้กินข้าวไปแล้วไงแต่ว่ายังขาดของหวาน
มันคนละกระเพาะกัน
เออของหวานแม่งเยอะกว่าข้าวอีกเนี่ยที่กินมารีวิวเนี่ย
เป็นไง
10
10
อืม
เนาะเอ้ย
ทำไมเดี๋ยวนี้ขนมตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันอร่อยจังวะ
อร่อยจริง
เออไม่ต้องไปซื้อแพงด้วย
ๆใช่ เฉาก๊วยยี่ห้อนี้ทุกคนเคยกินกันไหมครับเพราะว่าเป็นเฉาก๊วยที่เฉาก๊วยโชคอนันต์นะแล้วเขาบอกว่าเราพยายามทำทุกขั้นตอนอย่างที่สุดแล้วนะใช้เวลาทดลองไม่น้อยกว่า8 ปีนะ
โหนี่หยิบมาเลยเนี่ยเห็นคำเนี้ยเห็นคำนี้คืออ่ะเอาก็เอาวะตอนแรกจะไม่หยิบแล้ว
โอ้โห เอาเฉาก๊วยไปทดลองขายด้วยตัวเองนะทั้งในกทมแล้วก็ต่างจังหวัดนะรับฟังคำติชมแล้วก็นำมาปรับปรุงนะ
โหถ้าพิมพ์ยาวขนาดนี้ผมว่าเย็บเล่มมาเลยดีกว่า
<laughs> โอ้ เฉาก๊วยสำเร็จรูป
ครับก็เฉาก๊วยอะครับหน้าตา
ครับสี่เหลี่ยมๆครับแต่ดูซิว่าเป็นยังไงฮะกลิ่น มีกลิ่นฝอยทองด้วย
เอาก็คุณเอาไปใส่
เอาล่ะ
ในของฝอยทองเนี่ย
เอาเรามันอร่อยของอร่อยมันต้องชนะด้วยตัวเองอยู่แล้วไง
เออ
ไปครับ อืม
อืมกำลังดี
นะ กำลังดีแล้วก็ตัวเฉาก๊วยนี่ก็คือแบบ
เฮ้ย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 เฮ้
กูว่ากูต้อง
ยจะสั่นทำไมวะ
โอ้โหแล้วหกใส่มือด้วยเฮ้ยแต่ว่าเฉาก๊วยก็หนึบหนึบนุ่มกำลังกิน
คุ้มค่ากับราคา
แล้วก็คุ้มค่าการทดลองใช่8
แล้วก็ความตั้งใจ
ปีที่ผ่านมา
เอาไปเลย10
เจ๋งเว้ยเจ๋งเจ๋ง10 10 ไม่ได้
10 ครับ
อันนี้แล้วกันอยากกินทอฟฟี่เค้กทอฟฟี่เค้กนี่ด้านบนนี่จริงๆนะมันคืออะไรมันคือเป็นพวกแบบหวานหวานคาราเมลแล้วก็ใส่ถั่วใช่ไหม
ครับ
ข้างหน้านี่เหรอครับมันก็เป็นหวานหวานแล้วแต่มีกลิ่นกาแฟนะ
ไอตัวข้างล่างอ่ะมัน
ข้างล่างนี่น่าจะเป็นเค้ก
เหมือนแบบบ ราวนี่เค้กอ๋อเป็นตัวเค้ก
เป็นเค้ก เค้กกาแฟป่ะเพราะมันมีกลิ่นกาแฟอ่ะ จัดไปฮะ อืม อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติจะออกแนวกาแฟจัดๆหน่อยนะ
แต่มันเป็นมันไปกันถูกทางนะ
อืมมันแบบว่า
มันเข้ากันได้ดีนะ
ใช่เน้นกาแฟอ่ะใครที่ชอบแบบสายกาแฟกาแฟหน่อยตัวไอตัวครีมข้างบนอ่ะนะ อืม10
10
ไอ้เหี้ยยิบหาละอร่อยทุกอันเลย
ดีนะมีถั่ว
อืมมีถั่วมันได้เคี้ยวหน่อยอะ
เอออันนี้แหละ
เอแค CJ ฮะของวันวัฒน์ไม่รู้เคยกินหรือยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แบรนด์นี้อาจจะมันอยู่ใน CJ ผมก็หยิบมาให้ดูแล้วกันกล่องนี้270แคลฮะมีทั้งหมด6ลูก6
อืม
3 24 6 4 28
อืม 6 5 30
เออใช่ป่าวะ
ใช่
อุ้ยลูกใหญ่นะ
นี่ หูย
คุณ
อยากจะบริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัม
มิมรำดำโอ้มาสนุกมากดูดูไป โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ก็พอดีอ่ะ
พอดีคำเหรอ
ลองกินดูดิ
อืม
โอ้รสแรงเนาะ
งั้น เย็นชื่นใจ ครีมแบบแช่ตู้เย็นมาหน่อยนะ
คนละ3นะ ผมกินไปแล้ว2
<laughs> คุณผมให้คุณหมดเลยอร่อยว่ะ
ผมก็กินพร้อมคุณเก็บไว้ก่อนอันนี้
เอาไปตอนนี้อยู่ในโหมดอร่อยเก็บ <laughs> อันนี้11เลยเหรอชอบมากโอเคผ่านอย่าลืมไปหากินทุกคน
11 อันนี้เอแคร์
กลับมาแบบเหมือนหาน้ำกินหน่อยดีกว่าหาน้ำมะพร้าวกินหน่อย
นี่มันวุ้นมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมนี่น้ำหอมของอะไรวะมันเหมือนกับตากระยากรีนอะ <laughs> อ่านไม่ทันอ๋อทายากรีนหอมหวานสดชื่นนะตัวนี้ก็
<laughs> เออ
CJ นะจ๊ะ
โอ้โหอย่างกับรังนก
โอ้โหจริงดูน่ากินมากนะ อุ้ยแข็งสัสๆเลยอะ
แข็งสัตว์เลยเหรอ โอ้โหเสียงเมื่อกี้นี่
ชัดเลย
ชัดเลย
กำลัง
น้ำเต็ม
นาเอาออกมาเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหชัดเลยนี่ โหชัดชัดชัดเลย แน่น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 โอเคกินมะพร้าวก็ ได้
<laughs> นะ เป่าทำไมวะ <laughs>
เหมือนมะพร้าวจริงๆเลยไม่หวานมากนะเหมือนกับเอามะพร้าวน้ำมะพร้าวที่แบบเฉาะออกมาแล้วก็
มาใส่ตัวทำปฏิกิริยาให้เป็นวุ้นอ่ะ
ใช่
คะแนนเท่าไหร่ครับ
จิบ
ตัวนี้ก็10นะเพราะว่าเสียงมันได้ใช่
อร่อย เสียงมันชอบมากเลย บานอฟฟี่มันคือกล้วยใช่ไหม
บานอฟฟี่เหรอฮะ
มีกล้วยปะวะ
จำไม่ได้เหมือนกันต้องลองดู
มีกล้วยตัวนี้มีกล้วย ง่วงแล้ววะไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวดีวะ
บรรยากาศแม่งง่วงดีจังวะ
ฝนมันตกด้วยไง
กลิ่นกล้วยนี่มาทั้งสวนเลยนะ ต้องรีบกินเลยนะเดี๋ยวลิงแสมมาเคาะประตู
เออดินนทบุรีมีลิงด้วยเหรอ
มีมาจากลพบุรีเลยคือเป็นชั้นมันเป็นชั้นข้างบนเป็นครีมครีมขาวๆแล้วก็ตรงกลางเป็นกล้วย
เนี่ยสองข้างๆก็เห็นนะ
นี่ แล้วข้างล่างก็เป็นน่าจะเป็นพวกแบบเค้กหรือเป็นคุกกี้สักอย่างแหละ
เค้ก อ๋อมีกล้วยด้วยเหรอ
มีกล้วยนะกินกล้วยชัดเลย
โอ้ อร่อยว่ะเข้มข้นมากเลยตัวเนี้ย
จริงไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย
มันมีความขม
ช็อกโกแลตด้านล่าง
มีความหอมมัน
หอมมันกล้วย
เออ
มันครีมด้านบน
เป็นไงล่ะน่ากินไหมล่ะครับ
อุ้ย เชี่ยอร่อย
เออโอ้โหกูว่าแล้วจะไม่หก
10ป่ะ
ตัวนี้ก็10ครับขนาดแบบพวกเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินขนมหวานใช่ไหม
ไม่ชอบกล้วยไม่ชอบกินกล้วย
ไม่ชอบกินกล้วยเหรอ
กลัวลิง
อ๋อเดี๋ยวลิงขโมยใช่ป่ะเออ
เดี๋ยวลิงมาเคาะหน้าบ้าน
แต่ลิงไม่ได้เคาะธรรมดานะเวลาลิงมาเคาะประตูมันเคาะแบบ
ทำไมอ่ะ <laughs> ไอ้นี่เด็กเด็กตีกลอง
<laughs> เรียนรู้เรียนรู้เออเขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้
งั้นผมให้ของรางวัลคุณเลยแล้วกัน
โอ้โห
เค้กสตรอเบอรี่
ไม่เอาได้ไหม
อันนี้ดูแบบเหมือนขายอยู่หน้าโรงเรียนนะเพราะว่าสตรอเบอรี่แม่งสีโคตรแบบ
สีจัด
สีจัดสีเด็กๆอ่ะผมว่านะมีใครชอบไหมแนวเนี้ยนะผมว่าน่ามีคนชอบแน่เลย
อืม แต่ก็ทำสวยดีนะเหมือนเค้กญี่ปุ่นนะ
นะเหมือนเค้กญี่ปุ่นนะ
ทำเออเนี่ยถ้าแบบแกะไอ้ข้างหน้าออกไปอ่ะก็เหมือนของญี่ปุ่นอยู่นะ
ใช่ นี่อือหือแล้วตักออกมาเป็นแบบสตรอเบอรี่ด้วยนะ เฮ้ย อร่อย
แยมแบบแยมแยมอะนะแยมสตรอเบอรี่อ่ะ
แยมสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆหรอกว่าตัวครีมมันทำดีมากครีมนุ่มไม่ใช่ครีมมัน
รสชาติแบบให้ความ ไฮโซ
อร่อยอร่อยตัวนี้ผมให้10
ครับ
เนาะมันไม่ใช่เค้กแบบตามตลาดทั่วไปที่แบบเค้กมันๆอ่ะอันนี้มันเหมือนวิปครีมอ่ะ
เออ ใช่
เอาของหนักเลยไหม
นี่หนักแล้วเหรอ
อันนี้มีชิ้นเดียวนะ
มีไส้กรอกปะวะข้างใน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่15
โอ้ยหมดวันที่17นะ แสดงว่าทำสดๆใหม่ๆต่อวันเลยนะ
อืม ขนมปังไส้ครีมนม
ผลิตที่ไหนเนี่ย
โอ้นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออ
หรอ นิฮงโกวะโอมกิงกุเดไกรไซ เออ เดี๋ยวขอเปิดเสื้อผ้ามาดูหน่อยนิดนึงนะ เฮ้ย
โอ
ครีมเยอะนะเนี่ย
้ เป็นตับเลยอะ
เป็นตับเลยข้างบนเป็นแบบเหมือนขนมปังโดนัท
เออ
ขอเลยแล้วกันนะ
อืม
อืม มึงแย่งหมดคำเลยเหรอ
อืม
ทำไมแสดงว่าชอบจริงนม
อืม นัวมากเลย
แบบฮอกไกโดเลยอ่ะ
อืม
แล้วตัวแป้งมันอ่ะ
อืม
แป้งมันไม่แห้งนะแป้งมันคล้ายๆโดนัทแบบคริสปี้ครีมอะไรเงี้ย
อืม แต่ นัวนมมากเลยนะ
เสร็จปะ
ตัวนี้10กูเจอละ
เจอแล้วเดี๋ยวไปหาซื้อเลยทุกคนงั้นเมื่อกี้มันมีชาไทยแล้วเป็นขนมปังหน้ามะพร้าวหน่อยไหม
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับพี่
มันดูเข้มข้นมากเลยนะไอตามารุเนี่ยที่เขาแรกเราบอกว่ามันอร่อยมากอ่ะ นี่ฮะหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะเนี่ยแล้วพอจิ้มลงไปมันแบบ อ่ะ
ตรงครีมมันนะ
มันยวบเลยอ่ะเนี่ยมันตักแบบวุบ
โอ้มีสตรอเบอรี่ติดมาด้วย
เหรอเฮ้ยเอาอันที่ไม่มีเลย
อืม อืม กูเบนตะไลละ
จิบหายแล้วแบรนด์นี้มันทำดีเว้ยกลิ่นมะพร้าวมะพร้าวนั้นเต็มปากมันคำมั่งนะอร่อย
อืม
เต็มสิบเท่าไหร่
ให้10
เค้กมันนุ่มอ่ะมันไม่ฝืดคออ่ะ
เออ
แล้วมันกลายเป็นแบบครีมทั้งคำเลยอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวมึงเจอนี่หน่อยไหม ขนมที่เราเพิ่งทำไป
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวทำเอาอีกไหมเดี๋ยวทำไหมเดี๋ยวทำทั้งเค้กทั้งลอดช่องเลยไหมฮะ
ไปดูก่อนครับทุกคนว่าเราทำได้จริงไหม
<laughs>
น่ากินมากเป็น ขนมลอดช่องนะแล้วก็ราดไปบนเค้ก
อือฮึ เหมือนผักโขมอบชีสไหมครับ
นี่ เหมือนครับคล้ายๆเลยฮะเป็น layer ฮะ
อืม
นี่
อือหือ
รสช่องข้างบนอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ผมว่า
อันนี้ถึงกับย้ำ
มันคือสิ่งที่น่าจะดี
ที่สุดในชีวิต
เออ
ขอบคุณที่เกิดมา
อืม
อร่อยมาก
อืม ไม่ต้องไปทำเองแล้วนะเราอะต่อไปเนี้ย <laughs> เราซื้อกินดีกว่า
เหมือนได้กินรสช่องแล้วก็กินเค้กไปด้วย
ตัวเค้กนิ่มมากตัวเค้กก็หอม
แล้วมันกัดเข้าไปมันรวมกันไปเลย เอ๊ะ
แล้วอันนี้น่าไม่แพง
ไม่แพง
แบบราคาทุกอันที่ซื้อมาก็คือ
ไม่แพงคือ
อืม
นี่แบรนด์เดียวกับเมื่อกี้เลย
วันวันนา วันวนัท
วันวัน
เออ
เค้กทุเรียน
ไม่ยอมแดกทุเรียน
จะกินทุเรียนแบบ นี่มากเลยนะหมอนข้างมากเลยอะ
โอ้โห บ้า
อะไรอะ
ผ้าห่ม
อ๋อไม่แก้เลยนะไอ้ตัด
หมอนทอง
กินเลยผมชอบกินทุเรียนอยู่แล้วโอ้โหตักเข้าไปแม่งจะละลายเข้าไปกับ ตัวเค้กเลยนะเนี่ย
มันสีเหมือนกันเลยนะ
อ้าวอย่าหยุดอย่าหยุด
โอ้ยดีอย่างกับพุดดิ้ง
พุดดิ้งอ่ะ
กลิ่นนี่คือเหมือนทุเรียนจริงเลยนะ จริง
โห ทุเรียนจริง
เหมือนแดกทุเรียนเลยอ่ะ พี่น้อง
<laughs> มีทุเรียนผมว่ามีทุเรียนผมโดนกัดกับทุเรียน
ผมบอกเลยเต็มเต็มผมบอกเลยครับว่าเต็มเต็ม
เต็มเต็มทั้งไร่เลยตัวนี้ทำ10ไหม
ตัวนี้ให้11อ่ะทำดีเกิน
ชิบหายแล้วง่วงเลยทีนี้แม่งเอ้ย เอาหมดไปแล้วครับ CJ ก็จัดให้น้องๆทุกคนแล้วนะวันนี้ผมก็ทำให้ตามคำขอนะฮะอยากให้ไปที่ไหนอีกก็ลองบอกกันเลยว่าคลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมชวนพ่อแม่พี่น้องนะมานั่งดูกันด้วย
ดูหมิงขั้วโลก
ใช่แล้วก็สมัคร account ให้คุณอาม่าด้วยอากงด้วย
แล้วก็บอกท่านว่าเนี่ยกด Super Thanks สิ
ปุ่มเนี้ยกดแล้วจะสุขภาพดี
ขั้นต่ำ300
แล้วก็บอกว่าถ้ากดแล้วให้พูดว่าสาธุ99ด้วย
โคตรมิจฉาชีพเลย
ได้บุญได้บุญ กลับมาแล้วก็ subscribe ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบา
เย้
ย